เส้นสายเฉียบคมแข็งแรงและสง่างามในทุกมุมมองไฟหน้าแบบเลดทรงเหลี่ยมให้ความรู้สึกแข็งแกร่งทันสมัย กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ไททันโดดเด่นกลางฝากระโปรงบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของรถ เอส ยู วี สายพันธุ์ใหม่คันนี้มาพร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ยางสมรรถนะสูงที่พร้อมลุยได้ทุกพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางหินหรือทางดินก็สามารถผ่านไปได้อย่างมั่นใจ เมื่อมองเข้ามาภายในห้องโดยสารจะพบกับบรรยากาศแห่งความหรูหราและเทคโนโลยีขั้นสูง เบาะหนังแท้คุณภาพดีเยี่ยมออกแบบให้รองรับสรีระอย่างลงตัว พื้นที่กว้างขวางให้ความสะดวกสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ระบบแอร์แยกอุณหภูมิอัตโนมัติทำให้ทุกที่นั่งเย็นสบายเสมอ นอกจากนี้ยังมีหลังคาพาโนรามิกซันรูฟที่ช่วยให้การเดินทางเต็มไปด้วยความโปร่งโล่งและมุมมองที่เปิดกว้าง ในด้านเทคโนโลยีไทยแรงไททันจี๊ปถือว่าไม่แพ้ใครในระดับเดียวกัน เพราะติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ พร้อมระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ตอบสนองรวดเร็ว และระบบนำทางแบบเรียลไทม์ที่ช่วยให้การขับขี่สะดวกขึ้นอย่างมาก กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์ช่วยจอดทำให้การขับขี่ในเมืองใหญ่เป็นเรื่องง่ายแม้ในพื้นที่จำกัด ในส่วนของระบบความปลอดภัยไททันจี๊ปให้ความสำคัญอย่างมากมาพร้อมระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วคงที่แบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และระบบตรวจจับจุดบอดเพื่อให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเดินทางใกล้หรือไกลรถคันนี้ก็พร้อมปกป้องคุณและคนที่คุณรักอย่างเต็มที่ สมรรถนะของไทยแรงไททันจี๊ปคือสิ่งที่ทำให้รถคันนี้โดดเด่น เครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลขนาดใหญ่ให้กำลังมหาศาล แรงบิดสูงทำให้สามารถลากจูงหรือปีนเขาได้อย่างมั่นใจ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะช่วยกระจายแรงขับได้อย่างแม่นยำ ทำให้การลุยในทุกสภาพถนนเป็นไปอย่างราบรื่น ช่วงล่างถูกออกแบบมาให้แข็งแรงทนทาน พร้อมระบบกันสะเทือนที่ปรับระดับอัตโนมัติ ทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นคงและนุ่มนวลในทุกการเคลื่อนไหว อีกหนึ่งจุดเด่นคือความประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไททันจี๊ปรุ่นใหม่นี้มาพร้อมระบบไฮบริดที่ช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงและลดมลพิษ ระบบชาร์จพลังงานขณะเบรกทำให้สามารถใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งยังมีโหมดขับขี่ให้เลือกหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตโหมดออฟโรดหรือโหมดประหยัดพลังงานผู้ขับสามารถปรับได้ตามสถานการณ์ เมื่อพูดถึงการใช้งานจริงไททันจี๊ปตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นคนเมืองที่ต้องการรถหรูสำหรับใช้ในชีวิตประจำวัน หรือคนที่ชอบเดินทางไกลและผจญภัยตามธรรมชาติ รถคันนี้ก็พร้อมรองรับได้ทุกสถานการณ์ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวาง สามารถพับเบาะเพิ่มพื้นที่ได้อย่างยืดหยุ่น เหมาะสำหรับครอบครัวหรือผู้ที่ต้องการความอเนกประสงค์ นอกจากนี้การเก็บเสียงในห้องโดยสารทำได้ดีเยี่ยม แม้ขับด้วยความเร็วสูงเสียงลมและเสียงเครื่องยนต์แทบไม่เล็ดลอดเข้ามา ทำให้การเดินทางเงียบสงบและผ่อนคลาย เพิ่มความรู้สึกหรูหราเหมือนนั่งอยู่ในห้องรับรองระดับพรีเมียม เมื่อรวมทุกองค์ประกอบแล้วไทยแรงไททันจี๊ปไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์สำหรับขับเคลื่อนชีวิต แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังความหรูหราและความอิสระมันคือรถที่สร้างมาเพื่อตอบสนองทั้งอารมณ์และเหตุผล ทั้งดีไซน์ที่สะกดทุกสายตาเทคโนโลยีล้ำยุคสมรรถนะเหนือระดับและความปลอดภัยรอบด้านไททันจี๊ปจึงเป็นหนึ่งในรถที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากครอบครอง และทั้งหมดนี้คือความพิเศษของไทยแรงไททันจี๊ปรถ เอส ยู วี ที่รวมทุกสิ่งไว้ในหนึ่งเดียวทั้งความสวยความแกร่งและความฉลาดหากคุณกำลังมองหารถที่สามารถพาคุณไปได้ทุกที่ พร้อมให้ความรู้สึกพรีเมียมในทุกการขับขี่ รถคันนี้อาจเป็นคำตอบของคุณแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆของโลกยานยนต์จากเราขอบคุณที่รับชมครับ